ChevroletMalibu เป็นหนึ่งในรถยนต์ซีดานที่ครองใจผู้ใช้งานมาอย่างยาวนาน ด้วยการผสมผสานระหว่างความสวยงาม ความสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัยรถรุ่นนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับขี่ที่ต้องการทั้งความหรูหราและความประหยัดพลังงาน พร้อมทั้งยังคงเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ทำให้แตกต่างจากคู่แข่งในเซกเมนต์เดียวกัน ChevroletMalibu ได้รับการออกแบบภายนอกที่ดูโฉบเฉี่ยว ฝากระโปรงหน้าถูกดีไซน์ให้มีเส้นสายที่คมชัด ผสมผสานกับไฟหน้า LED ที่ให้ความสว่างและทันสมัยกันชนด้านหน้ามีความสปอร์ตและให้ภาพลักษณ์ที่มั่นใจ ขณะที่ด้านท้ายถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่ลงตัว ไฟท้าย LED รูปทรงเฉพาะเพิ่มความหรูหราเมื่อมองจากด้านหลัง ตัวถังมีความยาวและกว้างที่เหมาะสมกับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล ภายในห้องโดยสารของ Malibu ให้บรรยากาศที่ทันสมัยและกว้างขวาง เบาะนั่งถูกออกแบบให้สบายและรองรับสรีระได้ดี วัสดุที่ใช้ตกแต่งภายในมีคุณภาพสูง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่จับถนัดมือ หน้าจอสัมผัสกลางรองรับระบบอินโฟเทนเมนต์ล่าสุดที่สามารถเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างราบรื่นนอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงที่ให้ประสบการณ์ความบันเทิงในระหว่างการเดินทาง ระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติแบบ Dual Zone ช่วยให้ผู้โดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลังสามารถเลือกอุณหภูมิที่ต้องการได้อย่างอิสระ ในส่วนของเครื่องยนต์ ChevroletMalibu มาพร้อมตัวเลือกที่ให้สมรรถนะและความประหยัดเชื้อเพลิง เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบที่ให้พลังเพียงพอต่อการขับขี่ในทุกสถานการณ์ มาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและต่อเนื่อง ระบบช่วงล่างได้รับการปรับแต่งให้เหมาะสมกับการขับขี่ทั้งในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวและบนถนนไฮเวย์ที่ต้องการความมั่นคงและการเกาะถนนที่ดี ฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Malibu เพราะมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบแจ้งเตือนการออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันที่สามารถปรับตามระยะห่างของรถด้านหน้าได้อย่างชาญฉลาด รวมทั้งระบบตรวจจับคนเดินถนนและกล้องมองรอบคันที่ช่วยให้การถอยจอดทำได้ง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ด้านการประหยัดพลังงาน ChevroletMalibu ถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันถือว่าประหยัดเมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน ระบบสตาร์ทและดับเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อจอดติดไฟแดงช่วยลดการใช้น้ำมันและลดการปล่อยมลพิษสู่สิ่งแวดล้อม Malibu จึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ที่ทั้งสวยงาม ขับสบายประหยัดและปลอดภัย การออกแบบที่ทันสมัยและตอบโจทย์ผู้ใช้ในหลายด้านทำให้ Malibu เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวและผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายในการเดินทาง ภายในห้องโดยสารยังให้พื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวาง สามารถรองรับการเดินทางไกลพร้อมกระเป๋าเดินทางหลายใบได้ โดยไม่รู้สึกอึดอัด เบาะหลังสามารถพับเพื่อเพิ่มพื้นที่จัดเก็บได้อีกด้วย เทคโนโลยีเพื่อความสะดวกสบายใน Malibu ยังมีระบบสตาร์ทรถด้วยปุ่มกดและระบบกุญแจอัจฉริยะที่เพิ่มความสะดวกในทุกการใช้งาน กล้องมองหลังความละเอียดสูงช่วยเพิ่มความมั่นใจเมื่อถอยหลัง ระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตาช่วยลดความเสี่ยงเมื่อเปลี่ยนเลน นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์จอดรถทั้งด้านหน้าและด้านหลังที่ทำให้การเข้าจอดในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย ประสบการณ์การขับขี่ Chevrolet Malibu ให้ความรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวล การเก็บเสียงในห้องโดยสารทำได้ดี ลดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายในทุกการเดินทาง พวงมาลัยมีความแม่นยำและตอบสนองไว เหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวและการขับบนทางหลวงที่ต้องการความมั่นใจ ความสมดุลระหว่างสมรรถนะความสบายและเทคโนโลยีจึงเป็นสิ่งที่ Malibu มอบให้ได้อย่างลงตัว Chevrolet Malibu ถือว่าเป็นรถยนต์ซีดานที่มีคุณสมบัติครบถ้วนทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะความปลอดภัยและความคุ้มค่าในการเป็นเจ้าของ หากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล Malibu คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามด้วยความโดดเด่นในด้านการออกแบบ เทคโนโลยีและประสิทธิภาพทำให้รถรุ่นนี้ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดรถยนต์ซีดานระดับกลาง สำหรับใครที่สนใจรถยนต์ซีดานที่ครบครันทั้งความสวยงาม ความสะดวกสบายสมรรถนะและความปลอดภัย Chevrolet Malibu คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด หากคุณอยากติดตามรีวิวรถยนต์เพิ่มเติม รวมถึงข่าวสารล่าสุดในวงการยานยนต์ อย่าลืมกดติดตาม Daily Drive Garage 3 Review เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตและรีวิวใหม่ๆที่น่าสนใจ